รอยยิ้มที่ส่งไปไม่สะเทือนใจเธอบ้างเลยเหรอพามพาม โพสต์คำคมนะคะจาก เฟซบุ๊ก น้องลีโอไมค์หมดหนี้ค่ะวันนี้มาอัปเดตคิวงานลูกชายคนเล็กเสือน้อยลีโอของเรานะคะ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับของน้องลีโอนะคะวันนี้น้องไปที่จังหวัดชลบุรีค่ะขึ้นเวทีสี่ทุ่มนะคะ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ งานบุญกลางบ้านณเทศบาลเมืองพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีค่ะขึ้นเวที ยี่สิบสองนาฬิกาหรือสี่ทุ่ม เอฟ ซี ชาวจังหวัดชลบุรีและ เอฟ ซี พื้นที่ใกล้เคียงนะคะใกล้เคียงบริเวณใกล้ๆไปให้กำลังใจน้องหน้าเวทีนะคะแล้วก็ใครที่ไปไม่ได้ก็ชมผ่านไลฟ์สดน้องลีโอให้กำลังใจน้องผ่านไลฟ์สดได้นะคะ แล้วก็ช่องทางการติดตามน้องก็ Facebook น้องลีโอไมค์หมดหนี้อาทิตย์โสดาลีโอแม่เพนแม่น้องลีโอนะคะแล้วก็ทางไมค์หมดหนี้ทางยุ้งข้าวเรคคอร์ดเวิร์คพอยต์ยี่สิบสามก็จะเป็นนี่แหละค่ะไมค์หมดหนี้ยุ้งข้าวเรคคอร์ดแล้วก็เพชรตากเพชรที่น้องยังมีรายการอยู่ในตอนนี้นะคะแล้วก็แม่แม่ท่านใดนะคะ ที่ยังไม่ได้กดติดตามน้องก็กดติดตามไว้ได้เลยนะคะที่ป้าเล็กขึ้นให้ค่ะเข้าไปที่ เฟซบุ๊กพิมพ์นะคะรายชื่อเนาะก็จะขึ้นมาแล้วกดติดตามกดติดดาวไว้นะคะจะได้ไม่พลาดความเคลื่อนไหวค่ะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ